พี่ฟิวครับ
พี่มิกิพี่มาร์ค น้องดีขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวน้องใส่แบบนี้อีก 2 วัน น้องก็จะหายแล้ว นี่นะ แผลที่น้องโดน หายไวๆนะลูกนะกาฟิลของแม่ หายเร็วๆนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงนะลูกนะ น้องกรามนะคะ ต้องดันกรามเข้าไปนะ ต้องผ่าตัดดันกรามเข้าไป กรามเขาเคลื่อนนะคะ อันนี้ ต้องใส่แบบนี้ล็อกปากล็อกไม่ให้กรามเคลื่อน2 วันนะ ถ้าไปอัลตราซาวด์แล้วไปเอ็กซเรย์แล้วโอเค น้องก็จะหายดีนะครับ กินข้าวได้ปกตินะ ต้องไปฉีดยาอีก2 วัน มาตามนัดวันที่3แล้ว เมื่อวานฉี่ไปแล้ว1 รอบ กินข้าวได้เพิ่มมาเป็นมื้อละ10 ซีซี หายเร็วๆนะครับลูกชายหายเร็วนะที่ นายลูกชายแม่ นี่ลูกชายแม่ก็จะหายแล้ว อันนี้กรามนะคะดามกราม โชคดีที่มีกระดูกซี่ตรงตาหักนิดนึง แต่ว่ากรามไม่หักแต่ว่ากรามเคลื่อนนะโอ้โชว์ความหล่อให้น้องหน่อยแล้วนี่ดามกราม เดี๋ยวก็หายแล้วนะครับ วันนี้มาตามนัดฉีดยาแล้วก็มาดูอาการวันที่3แล้วมาโรงพยาบาลแม่มาโรงพยาบาลสัตว์เป็นว่าเล่นเลย เอานะ
ฟิวอาเกเป็นห่วงอะ ฟิว อาเกเป็นห่วง เป็นห่วงลูกแหละ เมื่อเช้ากินข้าวไปได้6 ซีซี แต่ว่าตอนตี 3อะพี่ปลุกขึ้นมากินประมาณ12 ซีซีแล้วเดี๋ยวนี้ พี่จะป้อนข้าวใหม่และน้ำก็กินได้บ้างเมื่อวานฉี่แล้วเรียบร้อยไม่มีปัญหา กระเพาะปัสสาวะไม่มีอะไรนี่ก็จะใส่ อย่างนี้ดันกรามข้างซ้าย กรามมันเคลื่อนไปทางข้างซ้ายอ่ะมันไม่ตรง เดี๋ยวพี่ส่งฟิล์มเอ็กซเรย์ให้ดูค่ะฟิลขอบคุณอาเกะด้วยยัง ฟิลขอบคุณครับ
ดูกันนะพี่ๆน้องกินเองได้แล้วเห็นเปล่า โอ้ น้องกินเองได้แล้วเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห กินเยอะเลย พี่เห็นยังน้องกินเองได้แล้ว เอาแมวเปียกนิดนึง แล้วก็ผสมกับนี่อาหารที่คุณหมอแนะนำ มาร์คดูเลยเห็นไหมเนี่ย คุณหมอบอกว่าเนี่ยสำหรับจริงๆแล้วอ่ะ เป็นอาหารหมาแต่แมวก็กินได้ ไอ้เป้าไอ้เป้าเนี่ยไอ้เป้าลูก ไอ้ป้าไอ้กันตั้มมา เนี่ย โอ้โอ้โอ้มันไม่ถึง มาดูเด็กฟัน มาดูเด็กฟัน ฟันเบี้ยว นี่นะ นี่นะคะ นอนแล้วดูได้ ขอดูหน่อยนะ นี่ โดนรถเกือบทับ ดีนะ โชคดี เกือบหลับแต่กลับมาได้ นี่นะคะ รักษาแล้วก็ได้แค่นี้ นี่ค่ะ ได้แค่นี้จริงๆ ต้องเสียตังค์ใหม่ใช่ไหม <laughs> โอ้ลูกชายแหม เกือบไม่รอด โดนรถแวนนะคะ จารึกไว้ในชีวิตกาฟิล โดนรถแวนทับ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ปากเบี้ยวครับ รักษาไปหมื่นกว่าแล้วก็ยังไม่ได้ ยังไม่เข้าที่เลย นี่ ค่าทำเฉพาะค่าทำนี้นะคะ 3,500 3,500 กว่าๆบวกๆ แต่ค่ายาฉีดทุกวันวันละ800 700 600จำนวน5วัน แล้วก็เอ็กซเรย์อีก 2,700 นะคะ เบ็ดเสร็จแล้วหมื่นกว่าๆยังไม่รวมอื่นๆ นี่นะคะ ดูไว้ ดูไว้ นี่ วันละ900นะคะ บางทีก็900บางทีก็700เป็นเวลา5วันเต็ม แล้วก็เดี๋ยวต้องมีนัดหมอนัดอีกวันที่10วันนี้วันที่8ฟันน่าสงสารมาก ไม่อยากให้เห็นภาพตอนที่โดนรักษาเลย น่าสงสารมากลูกชายแม่ เกือบจะไม่ได้อยู่กับแม่แล้ว ถามดิ มีใครตื่นกันหรือยัง กาฟิลตื่นแล้วนะทุกคน ดูท่านอน ตื่นกันหรือยัง ตื่นกันหรือยัง ฟิลตื่นแล้วนะ ทุกคนตื่นหรือยัง เนี่ย ฟิลตื่นแล้ว ตื่นหรือยัง ตื่น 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 ฟิลเรียกเข้า ตื่น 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 ว้าย <laughs> ว้าย เด็กป่วยนอนสบายเลย <laughs> เด็กป่วยนอนผึ่งสบายเลย มีความสบายตัวแล้วเหรอลูก มีความสบายตัวแล้ว เมื่อเช้ากินยาไปติ๊ดเดียวเอง แข็งแกร่งเกิน ไม่ยอมกินยา ปล้ำกันตั้งนาน ใช่ไหม เด็กดื้อ นะ เด็กดื้อนะ นะ นอนผึ่งสบายเลย <laughs> ปากเบี้ยวเลย ลูกชายแม่ หลับๆ อยู่นะ <laughs> นี่ขนาดหลับนะเนี่ย ฮะ นี่ขนาดหลับนะเนี่ย <laughs> ไหน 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 ไหนมังคุด อ๋อ มีมังคุดอยู่เม็ด มังคุดอยู่ 2 เม็ด โอ้ <laughs> อันนี้เด็กป่วย <laughs> เด็กป่วยของแม่เอง โห เกาพุงแล้ว อาซ่าเลย อาย อาย ปิด ปิด อาย ปิดก่อน ปิดก่อน <laughs> อาย อายไหม อายเปล่า หายไวๆ นะครับลูกรัก กินอาหารเปียกได้แล้ว หายไวๆ นะลูก <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ ฟิลบอก หนึ่งชีวิตที่หายไปของกาฟิลนั่นเอง ยังเหลืออีกแปด อุ้ย เจ็ดแล้วสิ ตอนเล็กๆ หายไปทีหนึ่ง หายไป 8 ชั่วโมง <laughs> ใช่ไหม เอ ปกติแมวมีเก้าใช่ไหม ตอนนี้เหลือเจ็ดแล้วนะฟิล เจ็ดชีวิตแล้วนะลูก <laughs> ป้องแปง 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 <laughs> อุ๊ย ขอโทษ แม่ขอโทษ <laughs> โอ้โห โอ้โห ไหนดูหน้าเด็กป่วยหน่อย อันนั้นนั่นไหน โชว์ให้พี่มิกิดูก่อน พี่มาร์ค ให้ป๊าป๊าดูด้วย น้องสบายดีแล้ว กินข้าวได้เยอะแล้ว นี่ น้องสบายดี กินข้าวได้เยอะ ป๊าป๊าไม่ต้องเป็นห่วง พี่มิกิ พี่มาร์คด้วย <laughs> น้องเดินได้แล้ว เมื่อเช้าแม่พาออกไปเดินเล่น แต่ว่าเปลี่ยนไป <laughs> ด้วยความที่ขายังเดินไม่ถนัดหรือเปล่า นั่งเฉย เดินได้นิดนึง